สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้หมาน้อยธรรมดาก็จะพามาทำที่ขอดเกล็ดปลานะครับ จากฝาน้ำอัดลมครับผม นี่ครับ วิธีทำง่ายมากครับ แต่ใช้โคตรดีเลยครับ วัสดุหลักๆที่ใช้ทำก็จะมีไม้นะครับ แล้วก็ฝาน้ำอัดลมครับ หลักๆนะครับ วิธีการทำก็นำฝาน้ำอัดลมมาวางทาบครับ เราจะได้ตัดไม้ถูกนะครับ ว่าจะเอาสั้นยาวขนาดไหน จะเอากี่ฝาก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ อันนี้ผมก็จะทำ6ฝานะครับ นี่ครับผมก็เลื่อย mark ครับ mark จุดเสร็จก็เลื่อยเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนไม่มีไม้ก็ใช้ด้ามแปรงก็ได้ครับด้ามแปรงเก่าๆไม่ว่าจะเป็นด้ามไม้ด้ามพลาสติกก็ใช้ได้ครับถอดขนแปรงออกครับแล้วเราก็จะใช้เฉพาะตัวด้ามนะครับด้ามแปรงถูผ้าเก่าๆนะครับ จากนั้นผมก็จะใช้ตะไบนะครับ ตกแต่งให้ดูเรียบเนียนนะครับ เพราะว่าผมมีตะไบอยู่แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ไม่มีตะไบก็ไปทำในขั้นตอนถัดไปได้เลยครับ อันนี้ผมมีอุปกรณ์อยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยจะทำให้ดูดีทำให้สวยงามไปเลยครับ นี่ครับผมก็ลบขอบลบมุมนะครับ อันนี้ผมก็ตะไบลบสีไม้ออกนะครับ สีไม้อันเก่านะครับ มันดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมจะทำให้สวยดูดีนะครับ ผมก็เลยใช้ตะไบลบออกครับ สีไม้อันเก่านะครับ มันจะสีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นี่ครับ อันนี้ก็จะตะไบออกนะครับ ตะไบออกให้เห็นสีไม้ใหม่ ๆ นะครับ ด้านในเลย เห็นลายไม้นะครับ ให้สวยงาม ต่อไปผมก็นำกระดาษทรายละเอียดนะครับ มาขัดให้ผิวเรียบเลยครับ เพื่อนๆไม่มีก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับไม่จำเป็นนะครับ ขัดกระดาษทรายเรียบร้อยแล้วผมก็จะนำฝาขวดน้ำอัดลมนะครับ มาเรียงครับ มาวางเรียงไว้เพื่อติดกาวนะครับ ติดกาวเพื่อที่ว่าเวลาผมใช้ตะปูนะครับนำร่องดอกสว่านนะครับ มันก็จะได้ตรงจุดนะครับ ไม่คลาดเคลื่อนนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนใช้ค้อนกับตะปูก็ตอกไปได้เลยครับ ไม่ต้องติดกาวนะครับ พอดีผมมีน็อตสกรูกับสว่านนะครับ ผมก็เลยเลือกใช้น็อตสกรูแทนนะครับ จากนั้นก็ใช้สว่านขันน็อตสกรูนะครับ เข้าไปบริเวณจุดที่เราตอกตะปู mark ไว้ครับสำหรับใครที่ไม่มีสว่านก็ใช้ค้อนตะปูก็ได้นะครับ เอาที่เพื่อนๆสะดวกนะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมใช้งานครับ ผมบอกเลยว่าใช้ดีมากครับ ในคลิปผมขูดแค่ 2-3 วินะครับ โอ้โห ใช้ดีมากครับ นี่ครับ แล้วก็ผมไม่ได้ออกแรงอะไรมากมายเลยนะครับ เบามือมาก ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ